คราวนี้ผมถามนิดนึงคาดหวังคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้เลยว่าราคามันเท่าไรเรียกว่าไม่คาดหวังอะ
ผมบอกอย่างนี้ว่าพอดีรถมันปีลึกมากปกติไม่ได้ซื้อผมบอกราคาก่อนแล้วกันนะอย่าตกใจนะครับแต่ว่ามันก็คือตามอายุมันวันนี้ลูกค้าเอา
อือฮึ อือฮึ
Honda jazz มาเทิร์นนะเดี๋ยวมาดูว่าคันนี้เคยเกิดอุบัติเหตุไหมและจะจบหรือไม่จบฟึบอาจจะเป็นนางฟ้าก็ได้นะรถอาจจะโทรมนิดนึงใช้งานแต่ว่าเนี่ยดูน็อตฝากระโปรงหน่อยทุกคนไม่ขยับฮะก็แบบเซอร์ไพรส์นะสติ๊กเกอร์อยู่ครบรูกลม sealer เดิมแค่เปิดมาฝาหน้าเดิมนี่ก็แอบดีใจแล้วนะมาดูแก้มฝั่งเนี้ยเหมือนจะล้มแต่ไม่ใช่มันสกปรกเดิมคานบนหม้อน้ำเนี่ยมีรอยถอดแต่ว่าอันนี้มีโอกาสที่จะ service หม้อน้ำนะสรุปด้านหน้าเดิมนะครับแต่ว่าน็อตคานบนเนี่ยน่าจะมีถอด service พวกหม้อน้ำยางเหรอยางปี 22นะครับยางอายุพอสมควรเลย 2-3 ปีแต่ว่าทุกคนดูดอกเลยเห็นไหมเนี่ยดอกมันยังหนาอยู่เลยเนี่ยร่องลึกอยู่เลยนะไม่น่าจะวิ่งเยอะดูรอยดิรู้แมวหมาหรือเปล่าแต่ว่ารถคันนี้ดูแล้วนะครับด้วยอายุรถขนาดนี้เนาะยังไงก็ต้องเก็บสีทั้งคันอยู่แล้วเนาะซึ่งก็เป็นต้นทุนนี้เพิ่มเติมในส่วนของการทำรถนะครับนี่นะครับเป็นสปอตชัดเจนสวยงามรถเดิมจริงๆแล้วก็เนี่ยกลอนประตูเนี่ยน็อตไม่ขยับเลยต้องบอกว่าแจ๊สเนี่ยคนถามหาเยอะมากเลยนะแต่ว่าด้วยความที่รถมัน discon ก็คือไม่ผลิตแล้วเพราะฉะนั้นใครที่กำลังขาย Honda Jazz นะติดต่อมาได้นะครับแล้วรอผมให้ราคาดีอันนี้เดี๋ยวผมจะสอนเป็นซุปเปอร์เทคนิคเลยนะว่ารถคันนี้วิธีการดูยังไงว่าข้างหลังอาจจะมีร่องรอยการชนมาบ้างนะคุณดู <laughs> บุบชัดเจนนะครับนะแต่ก็ไม่ได้หนักนะครับแล้วก็รถปีลึกมากๆแล้วนะครับน่าจะถอยไปชนอะไรนิดหน่อยนะแต่เดี๋ยวไปดูว่ามันเข้าโครงสร้างไหมต่อดีกว่าฝาท้ายเห็นปะไม่เคยแกะเลยไม่มีรอยล้มเลย sealer เห็นปะเดิมเป็นสันตรงดูฝาถังนี่ผมชอบดูบ่อยๆทุกคนดูเนี่ยรถเคยเก็บสีมาทุกคนดูนะเห็นชั้นสีตรงนี้ไหมมันแยกกันเนี่ยเห็นไหมชั้นนี้กับชั้นนี้มันไม่แปลกประหลาดอะรถมันอายุแบบเป็น15 ปีอะผมว่านะเก็บสีมาบ้างนี่ปกติมากอันนี้สุดท้ายของทั้งคันนี้แล้วนะถ้าตำแหน่งประตูหน้าซ้ายเดิมแสดงว่าคันนี้เดิมมาลุ้นกันอืดมาแล้วเมสปอตชัดเจนดูเพจหน่อยโอ้โหนี่รถเก่าขนาดนี้พลาสติกคุมยังอยู่เลยทุกคนดูดิเพจเดิมไม่มีรอยย้ำเมื่อกี้คือสุดท้ายของคันนี้แต่ตอนนี้คือท้ายสุดมาทายกันว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ผมขอทายว่าไม่ข้าม 200,000 นะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะหน้าแหกไหมโอ้โห ผิดนะครับเลขไมล์ 215,000 กิโลเนาะผมมองว่าไม่ข้าม 200,000 นะก็ถือว่าสภาพโอเคจริงๆนะทุกคนแล้วก็รถเดิมเดี๋ยวมาคุยราคากับลูกค้าดูนะครับว่าลูกค้าจะคาดหวังเท่าไหร่อันนี้เป็นรถมือสองหรือว่าเป็นรถมือเดียวเลยครับเห็นมี3ชื่อละ
ค่ะ มือสองอีกทีหนึ่งค่ะ
อ๋อมือสองโอเคโอ้แต่รถสวยมากนะรถอายุ17
ค่ะ
ปี
ต้องบอกว่าเป็นรถของคุณพ่อแล้วคุณพ่อเสียจริงๆแล้วตอนแรกจอดทิ้งไว้อะ3ปีได้ค่ะไม่ได้ขับเลย
ครับ ไม่ได้ขับเลย
ใช่แล้วก็จนน้องสาวอะมีลูกก็เลยเอาคันเนี้ยออกมาขับ
ก็ถือว่าเป็นรถที่สวยมากเมื่อเทียบกับอายุแล้วผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันตอนแรกคิดว่าป้ายแดงมือเดียวก็ถือว่ารถสวยมากคราวนี้ผมถามนิดนึงคาดหวังคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้เลยว่าราคามันเท่าไรเรียกว่าไม่คาดหวังอะ
ผมบอกอย่างนี้ว่าพอดีรถมันปีลึกมากปกติไม่ได้ซื้อแต่เราซื้อเพราะว่าลูกค้าเทิร์นรถผมบอกราคาก่อนแล้วกันนะอย่าตกใจนะครับแต่ว่ามันก็คือตามอายุมันผมซื้อได้
อือฮึอือฮึ อือฮึ ก็โอเคค่ะจริงๆแล้วอย่างที่บอกไม่ได้คาดหวังเลย เพราะว่าเขาเรียกว่ามันรู้ว่ามันปีมันเก่ามากแล้วก็สภาพที่คุณพ่อขับพ่อก็ไม่ค่อยดูแลรถจนแบบว่าอันเนี้ยเอามาขับก็ไม่ค่อยดูแลเหมือนกัน
อ๋อ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่มาไกลขอบคุณนะครับขอบคุณนะสรุปแค่นี้จบนะครับก็คือลูกค้าเอา
ขอบคุณค่ะ
Jazz มาเทิร์น Xpander ไปตอนนี้นะครับที่อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะเราขาดรถจำนวนมากเลยนะลูกค้าเยอะมากใครที่กำลังจะขายรถนะเป็นรถป้ายแดงมือเดียวไมล์น้อยๆนะส่งเช็คเข้ามาได้นะครับวิธีการง่ายๆนะครับแค่ทักใน TikTok เข้ามาในข้อความนะครับส่งรูปรถมาพร้อมสำเนาทางเราจะประเมินราคาให้ถ้าใกล้เคียงนะครับเจ้าหน้าที่เราจะวิ่งไปซื้อให้ถึงที่บ้านเลยถ้าใครสะดวกจะมาที่นี่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมดูราคาให้ซื้อรถซื้อความสบายใจตอบได้นะครับที่เจมส์ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้